ชิงโจมตีก่อน ว่าอัฟกานิสถานอิรักเป็นแหล่งบ่มเพาะของกลุ่มก่อการร้ายก็ต้องไปโค่นล้มนะครับถล่มระบอบซัดดัมระบอบตาลิบัน
อืม ค่ะ
ขนกำลังเข้าไปโจมตีทำกำลังรบทางอากาศเข้าไปบอมนะครับกรุงคาบูกรุงแบกแดกนะครับทีนี้ปรับมาดูเคสไทยว่าเรามีแสนยานุภาพถึงระดับขั้นสหรัฐอเมริกาขนาดนั้นเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องคิดถึงการบุกยึดพนมเปญชิงโจมตีระยะยาวอย่างนั้นก่อนไหม
อืม
นะครับซึ่ง scenario แบบนี้มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับที่ทำให้ฝ่ายไทยเนี่ยอาจจะต้องยับยั้งชั่งใจในการลุกไกลขนาดนั้น
อืม
แต่ว่ามันก็มีอีกตัวแบบหนึ่งนะครับก็คือตัวแบบนี้แหละครับกฎการใช้กำลังตอบโต้ตามสัดส่วนที่เหมาะสมกัมพูชาใช้อาวุธเล็กอาวุธเบามาเราก็ตอบโต้ในสัดส่วนที่พอๆกันแต่ตรงนี้มันจะจบลงในลักษณะที่ว่าอาณาบริเวณชายแดนที่เป็นสนามยุทธเนี่ยมันจะเงียบไปชั่วขณะ
อืม
แต่ว่าผ่านไปไม่กี่สัปดาห์หรืออาจจะไม่กี่เดือนกองทัพกัมพูชาจะฟื้นฟูพละกำลังขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับแล้วก็มาแย่งชิงเขตแดนเป็นภัยคุกคามไทยอีก
อืม
ผมก็เลยคิดว่ามันมีอีกตัวแบบหนึ่งที่จะออกแบบกลางๆสักนิดหนึ่งนะครับก็คือเราก็ตอบโต้ตามสัดส่วนที่เหมาะสม
ค่ะ อืม
ตามกฎการใช้กำลังแต่บวกเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเช่น ในพื้นที่อีสานใต้กวาดสายตาลงไปเนี่ยนะครับ ทหารเขมรเนี่ยเขาขนกำลังมากรูอยู่ที่ตามแนวเขตแดนที่เป็นเทือกเขาพนมดงรัก
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าเขาระดมกำลังเนี่ยในพื้นที่ที่มันลึกอยู่ในแนวหลังคือกรุงสำโรงนะครับเมืองเอกในจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งมันมีรถถังมีปืนใหญ่อัตราจรมี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับของกัมพูชาเนี่ยเข้ามาระดมระดมพลตรงนั้นทีนี้ว่าถ้าไทยจะโจมตีเนี่ยคือบวกเพิ่มอีกสักหน่อยเนี่ย
อืม
ระยะทางมันก็อาจจะต้องไปถึงอาณาบริเวณแถบนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นมันจะทำให้ภัยคุกคามจากกองทัพกัมพูชาเนี่ยนะครับมันอาจจะลดสภาพลงนะครับไม่สามารถจะประกอบกำลังได้โดยเร็วแล้วก็มาลุกลบสร้างความรำคาญใจให้กับทางฝั่งไทยผมก็คิดว่าไอ้ตัวแบบนี้มีความเป็นไปได้แล้วดูจากคำพูดของเสนาธิการทหารบกเนี่ยนะครับแล้วปฏิบัติการต่างๆคือถ้ากัมพูชายังใช้
ค่ะ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สวนเข้ามาอีกเราก็มีสิทธิธรรมประมาณหนึ่งในการไปทำลายที่ตั้งล่วงหน้าซึ่งการกระจุกกำลังของนะครับฐานยิงต่างๆเหล่านั้นรวมถึงรถถังเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่แนวหลังของอุดรมีชัยที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ทั้งสามท่านค่ะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กัมพูชาทำเนี่ยนะคะคือเขายิงปุ้งปังปุ้งปังมาก่อน แล้วก็ตั้งคลิปถ่ายค่ะรอตอนเราสวนกลับไปตอบโต้เนี่ยแหละค่ะที่เราบอกตอบโต้เพื่อเป็นการป้องกันแนวหรืออะไรก็ตาม มารอถ่ายคลิป ที่เรายิงกลับไปแล้วมันก็เอาไว้อ้างว่า Thai fire first อะไรอย่างเงี้ยคือคนไทยยิงก่อนนะอ่ะ แผนเนี้ย มันไม่เบื่อเหรอ เรายังเบื่อเลยอะ มองยังไงคะ
คือณตอนนี้เนี่ยนะครับมันเป็น เรื่องของสงคราม พูดง่ายว่าเกือบจะขั้นสุดท้ายเด็ดขาดนะฮะ
อืม
ก็อย่างที่อาจารย์ ดุลภาพเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็คือว่าณตอนนี้มันเป็นสงครามการเมืองนะครับการทูต
อืม
ซึ่งตรงนี้มันมีการผันแปรเปลี่ยนไปจากรัฐบาล อดีตรัฐบาลจนถึงรัฐบาลของ ท่านอนุทินเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือการเมืองการสงครามการเมืองการทูตเนี่ย มันเชิงรุกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการ
ค่ะ
ให้ต่อเนื่องนะครับแล้วตอนนี้ในสงครามการเมืองเนี่ยมันมีเรื่องของ intelligence warfare มีเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อมีการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ทำเรื่องของการทำ ไอ ดับเบิลยู หรือ information warfare นะครับซึ่งตรงนี้ อยากจะฝาก ท่านผู้ชมฝากรัฐบาลเลยนะครับว่า อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับคุณต้องเป็นตัวแทนของรัฐบาลนะครับ คือกอง โฆษกกองทัพบกเนี่ยเขาก็พูดในส่วนของกองทัพบกนะครับแต่ถ้าเป็นระดับรัฐบาลเนี่ยมันต้องอธิบดี กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจะต้องทำหน้าที่เหมือนกับ เป็นปากเป็นเสียงเลยว่าโอเคเขมรโจมตีไทยก่อนเขมรใช้อาวุธรุนแรง เขมรกำลังทำสงครามผสมผสานระหว่างสงครามกองโจรก่อการร้ายกับสงคราม ธรรม ปกตินะครับหรือว่า สงคราม conventional warfare เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดำเนินการตรงนั้นนะครับแล้วก็อย่างอย่างที่ อาจารย์บอกเมื่อกี้นะครับคือเราเราก็ต้องเสเสนาธิการกองทัพบกเนี่ยได้ประกาศชัดเจนนะครับเรื่องของทำลายศักยภาพ ของกัมพูชา
อืม
นะครับทีนี้การทำลายศักยภาพเนี่ยก็คือทำลายแหล่งคลังอาวุธนะครับ
ค่ะ
แหล่งคลังอาวุธเส้นทางที่ออกจาก แหล่งอาวุธนะครับ
มีมีคนบอกว่าสามารถยิงไปถึงบ้านฮุนเซนได้ไหมคะห้องนอนสีชมพูนั่นนะคะ
แล้วก็ คือตรงนี้เราก็คงจะทำไม่ได้นะครับมัน
ทำไมอะคะ
มันเป็น
หน่วยประชาการเลยนะคือจบเลยอะ
เราเรา เราไม่ใช่
คือ
ประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะเราเรียกว่ายุทธการเด็ด
อ้าว
คือมัน
หัวเนี่ยเราไม่ไม่สามารถจะทำนั้นได้
เอาเราก็บอกว่าคนคนนี้เป็นเป็นภัยอันตรายต่อประเทศไทยเรา
อยากจะทำอะครับ โอ้อย่าง
คือ
เจาะได้ไหมเนี่ย
นั้นอาจจะทำมาตราอื่นนะครับไม่
อาจารย์สมเกียรติว่าไงคะ
คือคุณปนัดดาคืออันอันเนี้ย
คนไทยรออยู่ค่ะเราฟังคำตอบ
ผมเห็นด้วยกับท่านคือว่าโอเคเราก็อาจจะใจร้อนเราเป็นประชาชนนะคือว่า
ค่ะ
คือ กระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ
มีหน้าที่ดูแลด้านการทูตความถูกต้องตามกฎบัตรสหประชาชาติแล้วก็การชี้แจงคณะมนตรีความมั่นคงรวมทั้งที่ผมพูดถึงเรื่องกรณีเรือแคโรไลน์หรือแคโรไลน์เทสเนี่ยโลกใช้อยู่นะฮะ ส่วนกองทัพเนี่ยก็กองทัพมีความรู้ทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยแหละนะแต่กระทรวงต้องตามทันเพื่อจะไปชี้แจงให้ทันผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราถ้าเราจะไปลุยบ้านเขาที่พนมเปญอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลไม่มีข้อมูลว่าบ้านเขาเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศไทยเราจึงไม่รู้ว่าเขาเป็นที่ซ่องสุมกับ
ห้องนอนสีชมพูค่ะ อ่า แต่แต่แต่บ้านเขามีคนที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงไงคะ
มาโอเคถ้าถ้าคุณมีหลักฐานยืนยันเหมือนอย่างที่กองทัพบกยืนยันได้ว่าเขากำลังซ่องสุมกำลังจะโจมตีโรงพยาบาลปราสาทแล้วก็สนามบินบุรีรัมย์อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า นี่เขาเขาออกเขาออกข่าวเลยเขากำลังแบบ
ไม่ไม่คืออย่างนั้นต้องมีหลักฐานไม่งั้นท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์จะไปชี้แจงต่อคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติไม่ได้
เขาโพสต์เองฮุนเซนพูดโพสต์เองว่าผมกำลังบัญชาการแล้วอะ
ก็ก็โอเคอันนี้อันนี้ให้ให้กองทัพไปย
คือคืออย่างนี้ครับ ประเด็นเป็นเป็นอย่างนี้ครับ
ืนยัน
ค่ะ
ว่าประการแรกเลยนะครับเราจะทำแบบสหรัฐที่ไปโจมตี
ซัดดำอย่างนั้นอะได้ไหม
คือ เรเร เรแกนเนี่ยนะครับส่งเครื่องบินไปโจมตีกาดาฟีนะครับ
อ่าอ่า อ่า
เออ
นั่นเขามีศักยภาพ ในเวทีโลกนะครับ
อืม
สอง เราทำไม่ได้เพราะเราไม่มีศักยภาพทางการเมืองลักษณะเช่นนั้น สาม ฮุนเซนเองก็เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิก อาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำได้คือว่าเราต้องตอบโต้ในลักษณะที่ว่าเชิงรุกมากขึ้นก็คือว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ผมก็จะจัดการคุณอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำได้นะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ยุทธการเด็ดหัวเนี่ยผมก็ผมก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถนัดกันทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าอาจจะมีมาตรการอื่นที่จะ
อืม
ทำร้ายนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ขอกล่าวนะแต่ว่ามันมีมาตรการอื่นที่จะ เด็ดหัวคุณเซนหรือใครก็ได้ซึ่งเขาก็ทำอยู่แล้วนะเขาก็ส่งมือปืนมายิงคู่ต่อสู้เขาในประเทศไทยนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เราก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติของกัมพูชาไปแล้วกัน
อืม อ่ะ แม่
เราก็ดำเนินกลยุทธ์แบบ
อืม
การรบแบบทหารนะครับก็คือทำลายศักยภาพ นะครับของข้าศึกให้ได้นะครับในยุทธบริเวณนะครับแล้วก็อย่างที่อนุทินเนี่ยนะครับก็คือเมื่อกี้ได้คุยนอกรอบกันก็คือว่าอนุทินเนี่ยอาจจะต้องท่านอนุทินอาจจะต้องมีความเด็ดขาดมากขึ้นว่า
ค่ะ อ่ะ อ่าใช่
ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบ
นี่ใช้ใช้คำนี้
ในการปฏิบัติการทางทหาร
อืม
นะครับแต่อย่าพูดลอยๆแล้วก็คุณจะทำไงก็ได้แต่ว่าเมื่อทำแล้วคุณต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่า
อ่าในฐานะผู้นำ
ครับเพราะว่ากองทัพเนี่ยเป็นกลไกของรัฐ
ค่ะเอาล่ะ